สวัสดีนะครับวีไนน์เรซช็อปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีตัวอย่างอีกหนึ่งเคสนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าใครก็ตามที่ใช้ CX-5 Diesel เนอะอยากให้ทราบว่าในกรณีที่รถของคุณมีอาการน้ำดันเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่าแทบจะทุกคันแล้วนะ สามารถไปเคลมได้ บางคนอาจจะมีความกังวลว่า เฮ้ย แล้วรถเราไม่ได้เช็คระยะที่ศูนย์เลย หรือว่าได้มามือสองนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ไม่รู้ประวัติอะสามารถเคลมได้ไหมตอบแบบนี้แล้วกันนะครับ เท่าที่ทราบมาเนี่ยกว้างๆเลยคือขอให้รถของคุณน่ะเป็นเดิมสภาพเดิม หมายถึงไม่ไป ดัดแปลงระบบ เช่น ไปตัด DPF ออกอย่างเงี้ยไม่ไปเปลี่ยนเทอร์โบเป็นรุ่นอื่นๆ อย่างเงี้ยสามารถจะเคลมได้นะครับ อย่างวันนี้จะมีตัวอย่างคันนี้เนี่ย เลขไมล์ประมาณ170,000แล้ว ลูกค้าเนี่ยเจอปัญหาแหละครับว่าเครื่องเนี่ยมันมีอาการน้ำดันแล้ว ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราซ่อมน้ำดันเองเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงกว่าแน่นอนนะครับ ลูกค้าก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราคืนระบบดีกว่า แล้วก็คลิปเนี้ยจะเป็นตัวบอกได้เลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยเข้าใจว่าการตัดระบบ DPF เนี่ยมันทำให้รถน้ำไม่ดัน ซึ่งผมพูดมาตั้งแต่สมัยเราเปิดร้านแรก ๆ แล้วว่าความเห็นส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่ใช่ เพราะว่า อาการน้ำดันเนี่ยสาเหตุเนี่ยมันมาจากภาพรวมหลาย ๆ หลาย ๆ องค์ประกอบแล้วกันนะครับอย่าง ถ้าเราจะพูดถึง การออกแบบก่อน นะครับอย่างในยุคสมัยก่อนเนี่ยยุคของที่ผมเด็ก ๆ นะครับ เอาง่าย ๆ ก็จะเป็น อีซูซุมังกรทองเครื่อง 2,500 ซีซีถ้าเป็นโตโยต้าก็เป็น Mighty X ยุคนั้นเนี่ย การออกแบบทางวิศวกรรมเนี่ยต้องบอกว่าเสื้อสูบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กหล่อเหล็กเหนียวพูดง่าย ๆว่า มันจะทนกว่านะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีทางการผลิตหรือการออกแบบยังไม่ได้ไปสูงมากนัก สังเกตว่ายุคนั้นเนี่ยเครื่อง 2,500 ซีซีเนี่ยแรงม้าเนี่ยอยู่กันระดับ 90 ตัวเท่านั้นเอง วันนี้เนี่ย CX-5 เนี่ยเครื่อง 2,200 ซีซีเองนะครับ เล็กกว่าประมาณหนึ่งแล้วกันเนอะเล็กกว่าไม่มาก แต่สามารถทำแรงม้าเนี่ยใน gen แรกๆเนี่ยออกมาประมาณ 170 ตัว 180 ตัว ในโฉมของ CX-8 เนี่ย สามารถทำแรงม้าได้ไปถึงเกือบ 200 ตัวหรือประมาณ 200 ตัวไปแล้ว สังเกตว่าถ้าเรามองสัดส่วนง่ายๆ เหมือนคนตัวเท่าเดิมทำไมมันแบกของได้เยอะกว่าเดิม เพราะว่ามันมีการใส่ระบบอัดอากาศเข้าไปนะครับ หรือ turbocharger เพื่อให้เครื่องยนต์มันมีกำลังเพิ่มมากขึ้น เหรียญมี 2 ด้านเสมอ เมื่อคุณเพิ่มสมรรถนะเข้าไปเนี่ย คุณอาจจะได้กำลังได้แรงบิดมาใช้งานขับสนุกมากขึ้น แต่ว่าภาระหรือ load ที่ตัวชิ้นส่วนจะสูงขึ้นแน่นอนนะครับ สิ่งที่สำคัญคือระบบความร้อน ในเครื่องยนต์สมัยก่อนเนี่ย ไม่มี turbocharger เนี่ยความร้อนจะนิ่งมาก แล้วพอมายุคนึงเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยุคที่เริ่มสนใจ turbocharger แต่ก็ยังต้องบอกว่าความรู้ก็คือยังไม่เยอะกันนะครับ ที่ผมจำได้เด็กๆก็คือเขาจะบอกว่าใส่เทอร์โบมันแรงนะ แต่ไส้ในเครื่องอ่ะได้ทำหรือเปล่า เครื่องมันอาจจะทนไม่ได้ แต่พอมาเป็นยุคนี้ นะครับ สิ่งต่างๆเนี่ยวิศวกรเขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้วเขาออกแบบในเรื่องของลูกสูบก้านสูบให้มันทนได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้คือความร้อนที่ตามมา เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไปบูตกำลังมันเยอะ คิดง่ายๆครับ เหมือนเราออกกำลังกายก็ได้ ถ้าเราเดินความร้อนในร่างกายประมาณหนึ่ง ถ้าคนที่เดินต่อเนื่องจะร้อนแบบหนึ่ง ถ้าเราวิ่งร้อนเลย เรื่องคล้ายๆกันนะครับ อย่างในเรื่องของระบบความร้อนเนี่ยจะเห็นว่าตัวแปรเนี่ยก็คือมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อย่างตัวอย่างที่ยกไปเมื่อสักครู่ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ต่อให้เราตัด DPF ออกรถก็ดัน เพราะว่าพื้นฐานของเครื่องยุคใหม่เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเสื้อสูบฝาสูบอลูมิเนียม จำได้ไหมครับเมื่อกี้เราคุยกันว่าเมื่อก่อนมันเป็นเหล็กหล่อเหล็กหล่อเนี่ยมันมีความทนทานมากกว่า แต่ข้อเสียคือมันระบายความร้อนได้น้อย มันถ่ายเทความร้อนได้น้อย สมัยก่อนเลยเจอว่าอะไรฝาสูบแตก เสื้อสูบแตกเลยถ้าเกิดร้อนมากๆ แต่พอมันเป็นรถยุคหลังเนี่ยวิศวกรเขาพยายามคิดนะทำยังไงให้มันมีกำลังมาก แล้วระบายความร้อนได้ดี ก็มาสรุปเป็นเรื่องของอลูมิเนียมแล้วกัน อันนี้เป็นปัจจัยส่วนเดียวเท่านั้นนะในเรื่องของการระบายความร้อน ทีนี้อลูมิเนียมเนี่ยมันมีคุณสมบัติแล้วกันต่างกับเหล็กอะ่ะก็คือในเรื่องของความแข็งตัวสภาพของมันแล้วกันนะครับ เลยสุดท้ายเนี่ยทำให้เมื่อใช้งานไปมากๆเนี่ยสิ่งที่พัฒนายังไปต่อไม่ได้ หรืออาจจะเป็นข้อจำกัดคือตัวประเก็นฝาสูบ ประเก็นฝาสูบเนี่ย ถ้าเป็นรถซิ่งรถแข่งสมัยนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเขาจะวางแหวนเพื่อตีกรอบแล้วก็เพิ่มแรงกดเฉพาะจุดบริเวณรอบๆนะครับ เหมือนเราใส่ตัวครอบอะไรลงไปแล้วกัน มันทำให้แรงกดบริเวณนั้นเนี่ยมันจะเค้นมากเป็นพิเศษ พอมันเค้นมากเป็นพิเศษเนี่ยมันทำให้เกิดความแน่น สามารถกักเก็บอะไรบางอย่างได้ดีขึ้น มันก็ทำให้อาการน้ำดันเนี่ยเกิดยากขึ้นแล้วกันนะครับ แต่ว่าทางโรงงานเขายังไม่ได้ทำ ดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของน้ำดันเนี่ย จึงเจอว่าเนี่ยตัดมาก็ไม่รอด เพราะความร้อนมันยังอยู่ สุดท้ายเนี่ย DPF เป็นแค่อีกเหตุผลหนึ่งแล้วกันที่มาประกอบกันว่าถ้าวันนี้ DPF คุณดูแลไม่ดี คุณทำให้ระบบมันอุดตัน สิ่งที่ตามมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเครื่องก็จะน้ำดันเช่นกัน เพราะนั้นตัดออกก็ลดลงไปหน่อยนึง แต่สุดท้ายพื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ดีนะครับ นะฮะอย่างวันนี้ตัวอย่างคันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพเข้าไปแล้วกันนะครับ ก็คือเราถอด ท่อแทนระบบออกไปแล้วเราก็ใส่ DPF คืน นะครับ แล้วก็ไปขับทดสอบเรียบร้อยแล้ว รถเนี่ยทำงานปกติทุกอย่างเลย แต่มีอยู่ข้อหนึ่งตอนที่ทีมงานเขาใส่โปรแกรมกลับเข้าไปแล้วเนี่ยเราเจอว่า O2 sensor ผิดปกติ และในวันที่รถเข้ามาที่ร้านเนี่ย รอบเดินเบาเนี่ยมีอาการสวิงนะครับ นะต้องบอกว่าดีเซลเนี่ยอาการรอบเดินเบาสวิงไม่ค่อยเจอ นะครับการที่เดินเบาสวิงเนี่ยส่วนหนึ่ง ผมว่าอาจจะมาจากตัว O2 sensor ที่มีปัญหา ซึ่งตรงนี้ผม ไม่ได้เป็น tuner นะผมกำลังถาม tuner อยู่ว่า ตรงนี้มันเกี่ยวไหมเพราะว่าในบางเคสเนี่ยถ้า O2 ไม่สมบูรณ์เนี่ย tuner เขาอาจจะสามารถจูนให้มันทำงานได้แต่การทำงานเนี่ยเขาเรียกว่ามันข้าม loop ไปแต่พอมาเป็นระบบเดิม original ของโรงงานเนี่ยเขาตรวจทุกกระเบียดนิ้วเลย ดังนั้นมาเลยเจอแล้วก็ฟ้องมาว่า O2 sensor มีปัญหานะครับซึ่งใน ที่เราไปทดสอบกันเนี่ยตอนนี้รถวิ่งปกติทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังเจอว่าค่า PM เนี่ยขึ้นเร็วมันก็เลยย้อนกลับไปเรื่องเดิมแหละครับว่ารถคันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบ DPF มาแต่แก้ไม่จบ พอแก้ไม่จบเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของหัวฉีดนะครับที่มันไม่ดีแล้วค่าใช้จ่ายมันสูงลูกค้าก็ไม่อยากเปลี่ยนแล้วก็เลย ตัดสินใจว่างั้นยกเลิกระบบแทน นะครับแต่วันนี้พอเรา reverse ย้อนหลังกลับมาเราก็จะกลับมาเจอปัญหาเก่าดังนั้นเนี่ย คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ ใช้รถรุ่นนี้ว่าถ้าน้ำดันเจอแล้วจะไปทำยังไง 2 ถ้ารถมีปัญหา DPF โชว์แก้ที่อะไรบ้างก็หัวฉีดก็เป็นหนึ่งในปัญหาตรงนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของหัวฉีดเนี่ยก็เป็นอะไรที่วันนี้หลายๆคนนะครับ ยังเข้าใจไม่เคลียร์แล้วกันหรืออาจจะยังลังเลแล้วกันว่าจะแก้ปัญหายังไงแล้วก็ในภาพรวมเนี่ยเรื่องของหัวฉีดอันนี้ผมพูดในมุมส่วนตัวเลยนะ บางคนบอกซ่อมได้ ผมตอบแบบนี้ จากลูกค้าที่บอกว่าหัวฉีดไปซ่อมมาเนี่ยแล้วเรามาแก้ปัญหา DPF หลายคันน่ะไม่จบ สุดท้ายเนี่ยผมหามือสองเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วจบ เพราะนั้นคำตอบมันอยู่ในตัวนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยหัวฉีดมันซ่อมได้หรือเปล่า อันนี้เก็บไปคิดแล้วกันนะครับ ว่าคำตอบมันเป็นยังไงแต่บางคนจะบอกว่าอ้าวแล้วร้านรถกระบะที่เขาซ่อมกันน่ะ ทำไมเขาซ่อมได้ อันนั้นมันเป็นหัวฉีดของรถกระบะ หัวฉีดบางรุ่นเขาทำมาเนี่ยภาษาง่ายๆเขาทำมาขายของเขาไม่ได้ทำมาให้ซ่อม เพราะฉะนั้นคนจะเอาไปซ่อม มันคือการประยุกต์มันคือการ adapt วิธีบางอย่างแล้วลองทำดูว่าจบหรือเปล่า ถามว่าผิดไหมมันก็เป็นการพัฒนานั่นแหละครับแต่อย่างที่บอกว่า สำคัญสุดเขารับประกันไหมล่ะ บางคนบอกซ่อมหายแล้วเวลาไม่หายอ่ะ คืนเงินได้ไหมต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะผมถึงบอกว่าสำหรับผมหัวฉีดซ่อมไม่ได้ไม่แนะนำให้ซ่อมเฉพาะรุ่นนี้ นะครับแนะนำว่าหามือสองเปลี่ยนดีกว่า นะแล้วอย่างที่ร้านเนี่ยเรามือสองมาให้ลูกค้าเนี่ยเราเอาถอดจากเครื่องนำเข้าเชียงกงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็รับประกันให้ลูกค้าด้วยนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนปุ๊บแล้วเอาไปใช้งานแล้วก็เขาเรียกว่าตามมีตามเกิดไม่ใช่ยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง O2 ในเคสเนี้ย ลูกค้าเขาบอกมีเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้นะแต่เป็นมือสอง นะครับมันก็เป็นไปได้ที่อะไหล่มือสองจะเสียเป็นไปได้หมดผมเองก็วันนี้เราใส่ให้ลูกค้าเนี่ยเรียกว่าให้ทดลองใช้แล้วกันอันนี้ผมให้500กิโลคือเพื่อไปแก้ไข นะครับถ้าเกิน500กิโลแล้วลูกค้า ไม่นำมาคืนอ่ะผมก็ถือว่าก็คือลูกค้าซื้อไปเลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยรถมันขับไม่ได้พอมันขับไม่ได้ระบบไม่เผาเขม่าเนี่ยปัญหาอื่นๆมันจะตามมาเอาละคลิปเนี้ยมันจะ ยาวๆนิดนึงนะแต่พยายามจะสรุปให้แล้วกันนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยปัญหาเรื่องน้ำดันเนี่ยไม่ต้องไปกังวลแล้ว คุณจะเคลมอีกกี่รอบขอให้รถเดิมเข้าศูนย์เคลมได้แล้วก็ข่าวดีก็คือเห็นว่าเขาเคลมให้เนี่ยเขาให้ชุดสายไฟด้วยนะเพราะนั้นเนี่ย ผู้บริโภคอ่ะถือว่าคุ้ม ส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้แล้ว เอารถไปเคลมมาแล้วอยากจะเอารถเข้ามาตรวจเช็คว่าระบบอื่นๆมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าก็นัดคิวเข้ามาได้นะครับส่วน ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบ DPF ก็ลองหาข้อมูลดูนะครับว่าเราเนี่ยจะ แก้แบบไหนหรือปรึกษาร้านแล้วกันเดี๋ยวนี้อู่มีเยอะแต่ผมแนะนำแบบนี้แล้วกันว่าทำจากถูกไปแพงจากง่ายไปยาก นะครับอย่าไปรีบ สรุปเอาเพราะปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาละเอียดอ่อนแล้วช่างต้องติดตามอาการและสำคัญที่สุดมันต้องมีการขับทดสอบ ผมบอกเลยว่าถ้าเขาซ่อมแล้วเขาแค่เปลี่ยนแล้วให้ลูกค้าไปลองเองอ่ะโอกาสไม่จบสูง เพราะขนาดช่างไปลองเองเนี่ยบางทียังจับอาการไม่เจอง่ายๆเลยนะครับ นะฮะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครสนใจก็ add ไลน์มาคุยกับแอดมินก็ได้เดี๋ยวให้รายละเอียดทิ้งไว้นะครับที่ LINE แอดนะครับ artv9 นะครับ ART ตัว V เลข9นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ